สวัสดีครับเพื่อนๆของต้นอ่อนพีพีนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิ ผมมาออกบูธตั้งแต่วันที่ 10 11 12 ก็มานำเสนอเรื่องการเพาะต้นอ่อนมากมาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศแล้วกันว่าที่เดอะมอลล์บางกะปิผู้คนมากมายที่สนใจต้นอ่อน ยังมีอยู่เยอะจริงๆ ผมได้รับเกียรติจากสสว นะครับ แล้วก็สมาพันธ์ SME ไทยให้มาออกบูธ หมายเลข 43 เนาะ ก็มาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ ของที่มีอยู่เนี่ยก็หมดไปเกือบ 100% แล้วนะครับ ก็มีต้นอ่อนมาขายแล้วก็มีเมล็ด แล้วก็ขายชุด แต่ว่าก็ ต้องขอขอบคุณทางสสวนะครับ ที่ได้มีงบประมาณตรงนี้ให้พวกเราที่เป็น นักเรียนออนไลน์ ให้มาทำแบบนี้กันเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศเนาะ นี่นะครับ อาชีพพ่อค้าค้าขายเราก็มา เรียนรู้ถึงการทำธุรกิจ ออนไลน์ว่าทำกันยังไง การพบปะลูกค้าทำยังไงนะครับ ก็ได้ฝึกการทำการตลาด ออนไลน์แล้วก็ มาเป็นออฟไลน์ อย่างที่ครูบาอาจารย์สอนไว้คือ เราทำเกษตรแล้วเราก็อย่ากลัวการขายนะครับ นี่คือบรรยากาศเนาะ จริงๆคนมันเยอะมาแล้วนะครับ และตัวเนี้ยมันเป็นช่วงที่มืดแล้วประมาณ เกือบทุ่มสองทุ่มแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกว่าโอกาสทางการตลาดก็ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่จริงๆแต่ว่า เราจะเข้าสู่ตลาดนั้นได้หรือเปล่า ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย มีทั้งสนใจแล้วก็ไม่สนใจ แต่นั่นเป็นเรื่องของลูกค้าเนาะ เรา ส่วนในส่วนของพ่อค้าเนี่ย เราก็ต้องมานำเสนอว่าเฮ้ยเรามี ของดีๆขายนะ แล้วก็ ดีใจที่ผมมีโอกาสได้มาที่ เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ได้มาฝึกขาย ได้มาทำอะไรอย่างที่ไม่เคยทำนะครับ ภายใต้การช่วยเหลือของทั้งสสว แล้วก็ SME ไทยนะครับ ก็ดีใจจริงๆใครที่ไม่มีโอกาสนี้ก็ผมบอกว่า อยากจะบอกว่าลองดู เศรษฐกิจ ไม่ดีแบบนี้ เราจะทำยังไงกันดี ก็ลองดูนะมาฝึกกันดู มาขายด้วยตัวเอง แล้วก็พาคนในครอบครัวมา ฝึกการทำธุรกิจกัน พวกเราช่วยกันทำงานแล้วก็ ตั้งใจทำงานกันอย่างจริงจัง ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแล้ว